สวัสดีครับ ผมปิ่นเพชรบัญชาเมฆครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็ซ้อมมาเรื่อยๆครับเกือบเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
อยู่เชียงใหม่ครับ
อ๋ออยู่ที่นู่นเลยมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับที่นั่น
ครับผม มีพี่บัวขาว train ให้ แล้วก็เทรนเนอร์เจริญทรัพย์
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันนะเนาะ
ราชภัฏครับ ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
28ครับ
เราสูงเท่าไหร่
176
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ก็ปล่อยมา65 66เนี่ยครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
แล้ววันนี้เราเจอกับมรดกเพชรเคยเจอกันไหม
ครับผม ไม่เคยครับ
เป็นไฟต์แรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ก็สามมาอยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
ก็มวยสไตล์ที่ชิ่งเหมือนกันครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ ต้อง ดูบนเวทีต้องแก้เกมมันเรื่อยๆครับ
เราค่อยๆดูไปเรื่อยเนาะ
ครับ
ยังเปิดโควิดมานี่เราต่อยยัง
ยังเลยครับ
อันนี้เป็นไฟต์แรกเลยแล้วตอนก่อนปิดโควิดนี่เราต่อยไว้ที่ไหนวันนั้น
ครับผม ต่อยที่ช่อง3ครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้ครับ
ออกไปแพ้ที่ช่องสามตอนนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
เวท141หรือเปล่า
วันนี้ต่อย100
138ครับ
มีปัญหาเรื่องหนักไหมอย่างนี้
ไม่มีครับ
คือสบายๆเนาะอย่างคิดว่าวันนี้ถ้าเข้าว่าชั่งนี่เราจะมาเกินหรือมาขาด
ครับสบาย อะไรนะครับ
มาเกินหรือมาขาดถ้าเข้าชั่งวันนี้
อ๋อ มาเกินครับ
เกินประมาณเท่าไหร่คิดว่า
ประมาณปอนด์กว่าเนี่ยครับ
แต่ก็ไม่มีปัญหาเนาะแต่วันนี้มามีปัญหาคืออากาศ
ครับไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาครับ
เพิ่งมาเย็น อ๋อหรือว่าอยู่ที่เชียงใหม่อากาศอย่างนี้แล้วชินแล้ว
ครับผม ครับ
อย่างสมมติเราต่อยวันนั้นช่องสามแล้วเราหยุดไปทั้งหมดกี่เดือน
หยุดไปประมาณ5 เดือน 6
อ๋อก็คือปิดโควิดเลยแล้วก็มาไฟต์นี้เลย
ครับผม ครับ
มีปัญหาเรื่องแบบร่างกายอะไรไหมอย่างวันนี้
ไม่มีนะครับ
คือสบายๆเนาะซ้อมนี่เต็มที่เลย 100%
ครับผม ครับ ครับ
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
ประมาณ100กว่า
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ฝากแฟนมวยช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ เต็มที่ครับ
เต็มที่เนาะไฟต์นี้ไม่มีปัญหา
ครับผม ครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ